สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี แก้ปัญหาชุดคันโยกของกีตาร์ SoloKing นะครับผม บางคนก็ตั้ง intonation ไม่ได้ บางคนก็โยกหน้าไม่ได้ติด เพราะว่าติดหัวน็อตนะครับ ว่ามีวิธีแก้ยังไง เรามาดูกัน ปกติเนี่ยหัวน็อตของ กีตาร์ SoloKing นะครับ มันจะใหญ่นะครับ หัวน็อตเนี่ยฮะ ผมก็ได้ทำการถอดหัวน็อตออกมา แล้วก็ใช้หินเจียนะครับ เจียลดขนาดของหัวน็อตหมุนเป็นวงกลมนะครับ เพื่อลดขนาดของหัวน็อตนะครับ เพื่อให้มีระยะโยกนะฮะ นี่ฮะ ดูสังเกต เนี่ยผมโยกก็ไม่ติด คือโยกได้สุดแล้วทิ้งบอมได้สุดเลย แต่ของผมมัน โยกได้ปกติแล้วตอนนี้ ตอนแรกมันติดหัวน็อตนะฮะ ตั้ง intonation ก็ติดหัวน็อตพอดี พอจะโยกก็ติดหัวน็อต ผมเลยแก้ปัญหาโดยการถอดหัวน็อตออกมา ทั้งสองข้าง เจียออก ถ้าบางคนไม่อยากถอดออกมาเจียหรือว่ากลัวเสียดายของก็เปลี่ยนหัวน็อตเป็นของ วิลกินสันก็ได้นะครับ เป็นเกลียวละเอียดนะฮะ ประมาณ 200 กว่าบาท ได้นะครับ หัวน็อตของ SoloKing เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะหัวน็อตเสาเนี่ยครับ ก็สามารถถอดออกมาปรับแต่งได้เจียได้ ให้มีระยะโยกมากขึ้น หรือบางคนอาจจะตั้ง intonation ไม่ได้นะครับ saddle ติด ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ เพราะว่าเราเจียที่หัวน็อตเราไม่ได้เจียที่ saddle นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ